32.3 หลาครับนั่นคือระยะทางจากลูกฟรีคิกของโดมินิก โซโบสไลครับ ซึ่งเอาเข้าตรงแล้ว ยากที่จะคาดหวังนะครับ แต่นี่คือลูกไฟลุกอย่างแท้จริงครับและเป็นลูกเดียวที่เกิดขึ้นในบิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลกลายเป็น3แต้มใหญ่สำคัญครับสำหรับทัพหงแดงชนะรวด3เกมแรกและยึดนั่งแท่นเป็นจ่าฝูงก่อนพักเบรกทีมชาติเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้นะฮะติดตามไปที่นี่พร้อมกันกับอยากเล่าครับ อย่างที่บอกเลยครับนี่คือเกมใหญ่จริงๆครับแล้วก็เป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ครับถ้าเรามองในแง่ของฝั่งแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนะครับ2เกมแรกเนี่ยนะฮะเก็บชัยชนะได้ก็จริงครับกับทั้งบอร์นมัธและนิวคาสเซิลแต่หลายคนก็ ยังมีความกังวลใจครับในเรื่องของเกมรับที่เสียประตูถึง4ลูกจาก2เกมแรกของพรีเมียร์ลีกซึ่งนัดนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของผู้เล่นเนี่ยนะครับชุดตัวจริงเนี่ย เราได้เห็นอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะฮะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเดียวครับจุดใหญ่ๆนะครับเพราะที่เหลือเนี่ยแทบจะใช้ชุดเดิมเลยนะครับแมคก้าเนี่ยลงมาแทนเคอร์ติสโจนครับแล้วก็เล่นร่วมกับกราฟเฟนแบร์กฟลอเรนเวียสข้างบนยังคงเหมือนเดิมครับซาร่าเอกิติเก้คักโปที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่นะฮะแนวรับก็ยังใช้ชุดเดิมครับ อีบูฟานไดบิลอชคเคชรวมถึงแบ็คขวาคนสำคัญครับโดมินิกโซโบสไลนะฮะซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูครับส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะมีปัญหามากกว่าแล้วกันครับถ้ามองในแง่ของการเตรียมตัวนะครับ มาร์ตินเออร์การ์ดครับมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองครับเช่นเดียวกับนักเตะใหม่นะฮะอย่างเอเบเรชีเอเซ่ครับก็มีชื่อสำรองแต่บูกุโยซาก้ามีการบาดเจ็บครับไม่ได้ลงเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกในแนวรุกของอาร์เตต้าจึงกลายเป็นมาร์ติเนลลี่ทางด้านซ้ายมาดูเอเก้นะฮะทางด้านขวามีวิกเตอร์เยเคเรสครับที่ยืนหน้าเป้าส่วนตรงกลางเนี่ยมิเกลเมโรโนครับได้ยืนเป็นตัวจอมทัพนะครับเป็นตัวหน้าต่ำนะครับแล้วก็มีเดคเคนไรส์มีซูมิมดี้เหมือนเดิมครับนะฮะผมว่าในครึ่งแรกเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ต้องชื่นชมฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่ สามารถปิดเกมหรือทำให้การขึ้นเกมในแดนหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยมันยากมากขึ้นเรียกว่าแพ็คแน่นเลยครับถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงต้นเกมก็ตามแต่ก็คือวิลเลียมซาลิบานั้นมีการบาดเจ็บครับ เล่นต่อไม่ไหวครับไม่ถึง5นาทีแรกนะครับจนต้องใช้มอสเกราเนี่ยลงมาเล่นแทนแต่ในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าสัก10นาทีแรกโอเคครับลิเวอร์พูลยังคงแบบมีช่องในการเจาะหรือในการลำเลียงบอลขึ้นไปจนถึงเขตอันตรายได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลนั้นแพ็กเกมดีมากครับปิดช่องได้หมดเลย และรวมถึงมีวินัยในการขยับบีบแดนสูงด้วย press ขึ้นไปตั้งแต่แบบในแดนของลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งลูกทุ่มในแดนของลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะอาร์เซนอลจัดการปิดช่องว่างตรงนั้นได้ดีมากๆครับ อึดอัดจริงๆถ้าถามแฟนๆลิเวอร์พูลนะอึดอัดมากครับเพราะขึ้นไม่ได้เลย บอลจะไปถึงแดนบนเนี่ยทั้งซาร่าเอกิติเก้นี่แทบจะโดนตัดออกจากเกมเลยครับอาจจะมี คักโปคนเดียวครับที่ดูมีส่วนร่วมเยอะหน่อยแต่ก็ ไม่ได้ถึงขั้นว่า สร้างความคาดหวังได้เยอะอะไรขนาดนั้นอันนี้ต้องยอมรับ หรือแม้กระทั่งแดนกลางครับ การได้ซูเมนดี้เข้ามาอันนี้ยอมรับตามตรงจากใจเลยครับว่าได้เห็นเล่นแบบเต็มเต็มแมตช์เนี่ย ในครั้งแรกของซีซั่นนี้ ซึ่งเราได้ยินอยู่แล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้จาก2เกมแรกซูบี้คือแบบเข้ามาเหมือนเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่หายไปจริงๆกับการแบบปักหมุดปั้งแล้วทำให้เกมในแดนกลางของอาร์เซนอลมันเสถียรขึ้นซึ่งเกมนี้ก็เห็นครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือมันเลยทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลมันดูแบบ แหมมันติดติดขัดตลอดนะฮะจังหวะจากโคนมันดูผิดพลาดตลอดหรือแม้กระทั่งแม็คคาลิสเตอร์เองก็ตามแต่ครับหลายครั้งครับที่เสียบอลเองจ่ายบอลพลาดหรือโดนบีบเข้ามาจนไม่สามารถจะ เปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกได้ ไม่ต้องพูดถึงแดนบนครับฟลอเรนเวียสแทบจะ หาช่องหาจังหวะจากคนเนี่ยยากมากๆครับซึ่งนั่นคือภาพรวมใหญ่ๆครับที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกพอเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ สิ่งที่มัน เห็นภาพชัดเจนก็คือการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์ สล็อต อ่ะ โอเคครับ เราเห็นว่าแดนกลางมัน ดูสั่นไหวเนาะมันดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่หนึ่งคนที่ ถ้าถามผมนะหนึ่งคนเนี่ย ที่เข้ามาแล้วถูกเปลี่ยนตัวลงไปแล้วสามารถสร้างความแตกต่างได้ กลับกลายเป็นเคอร์ติสโจนนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเอ๊ะโจนจะลงมาแทนใครหรือจะเอาโซโบขึ้นมาเล่นมิดฟิลด์อะไรต่างๆนะสุดท้ายแล้วเปลี่ยนเอาแม็กก้าออกเลยครับ แล้วโจนส์ลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าความเอาตัวรอดของโจนส์นะครับ จากการเชื่อมกลางขึ้นไปหน้าหรือการแบบ กินตัวได้ มันอาจจะลงมาในช่วงที่ แต่ในช่วงเวลาที่นักเตะของอาร์เซนอลอาจจะมีจังหวะจากคนที่หลุดสมาธิไปบ้าง แต่มันทำให้โจนส์นั่นแหละครับที่กลายเป็นคนที่พาบอลขึ้นไปได้ จากกลางขึ้นไปหน้าเชื่อมแดน2ขึ้นไปแดน3ได้พลิกได้เอาตัวรอดได้กินตัวได้ มันเลยทำให้ แดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มจับจังหวะของตัวเองได้เริ่มมี การทะลุทะลวงจากแดนบนได้เราเริ่มเห็นฟลอเรนเวียสมีโอกาสในการเก็บตกได้เก็บตกจังหวะ2ออกบอล แล้วมันได้เปรียบอะ เริ่มเห็นตั้งแต่ในช่วงเวลาณตรงนั้นแหละครับ ซึ่งมันก็ยื้อมาเรื่อยๆยื้อมาเรื่อยๆครับ คือฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังมี ความหวาดเสียวแหละครับหรือความโอกาสที่จะลุ้นได้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากลูกตั้งเตะเราก็เห็นใช่ไหมฮะหลายๆครั้งลูกเตะมุมเนี่ยโอ้โหกินยาวมาแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำไปอ่ะ หลายครั้งที่มีโอกาสได้ลุ้น แต่ ความปะติดปะต่อกันเนี่ยในเกมรุกจากกลางขึ้นไปหน้าถ้านับเฉพาะในครึ่งหลังนะครับผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลนั้นดีขึ้นจากครึ่งแรกชัดเจนแล้วสามารถเริ่ม control จังหวะของตัวเองได้ แต่นั่นแหละครับมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าสร้างความหวาดเสียวชัดเจนขนาดนั้นหรือ จังหวะคุกคามไปถึงผู้รักษาประตูของทีมเยือนเนี่ยเดวิดรายาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องออกแรง super save เยอะขนาดนั้นแต่มันมีสัญญาณครับมันมีสัญญาณ จนกระทั่งมันมาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่ๆนั่นแหละครับจากลูกฟรีคิกที่ผมบอกไว้ใน Twitter ใน X เนี่ยนะครับเขามีการนับมาครับ 32.3 หลาครับนั่นคือระยะห่างจากจุดได้ลูกฟรีคิกจนมาถึงประตูของอาร์เซนอลแล้วมันมีการคำนวณออกมานะครับ มีการคำนวณออกมาว่าโอกาสที่จะทำประตูจากระยะนี้ฟรีคิกในระยะ 32.3 หลาเนี่ย มีเพียงแค่ 2% ครับ แต่เป็น 2% ที่โซโบสไลใช้ได้อย่างคุ้มค่ามากๆบอลออกจากเท้านี่มันแบบ มันเห็นเลยครับมันเห็นวิถีเลยครับเปิดปึ๊กแล้วมันฮุกลงโค้งแล้วก็เช็ดเสาเข้าไป เป็นประตูแบบ ผมว่า อาจจะไม่ค่อยมี ใครคาดหวังหรือคาดหมายว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับ ประมวลผลลงมาแล้วโอกาสที่เป็นประตูมันมีแค่ 2% เนี่ยมันยากมากๆครับ แต่โซโบจัดการได้ครับ แล้วถ้ามองในภาพรวมใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ย เราก็พอจะรับทราบมาอยู่แล้วนะครับว่า โซโบคือเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรุกพลังงานเหลือล้นมากๆแล้วก็หลายๆครั้งในการเล่นให้กับทีมชาติฮังการีเขาก็เป็นคนที่เล่นฟรีคิกเล่นลูกตั้งเตะลูกนิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ครับ แล้วหลังจากจบเกมในการทำประตูชัยได้เนี่ยโซโบก็บอกว่า มั่นใจครับ เลยอยากจะลองดู ถ้าใครสังเกตเห็นนะฮะก่อนที่จะเล่นเนี่ยโอ้โหยืนคุยกันอยู่นานนะฮะ 3-4 คนเนี่ยนะครับ โซโบฟานไดซาร่ากราเฟนแบกหรือใครก็ตามแต่ ยืนรวมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเยอะมากครับแต่สุดท้ายเป็นโซโบครับเขาบอกว่าเขามั่นใจครับ แล้วก็อยากจะลองดู เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโอกาสในการยิงฟรีคิกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับมันอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามีเจ้าของสัมปทานเดิมก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยืนอยู่แล้ว แต่พอเทรนต์ไม่อยู่นะครับโซโบก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะลองดูแล้วเขาเชื่อมั่น เขาเคยทำได้ก็เลยอยากจะพยายามดูครับแค่ออกแรงให้มากขึ้นหน่อยเพราะว่าระยะมันไกลนะฮะออกแรงให้มากขึ้น แล้วก็พยายามจะทำให้องศาในการ เข้าหาประตูเนี่ยมันบีบน้อยลงเรื่อยๆครับพยายามให้มันแบบเข้ามุมที่สุดครับเพราะเขาก็รู้ครับว่ารายาเนี่ย เป็นผู้รักษาประตูในระดับ top class เช่นกันถ้าหากจะยิงผ่านมือของนายทวารคนนี้เนี่ยมันต้องเนียบมากๆแล้วมันก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นแบบโอ้โห ผมว่า อาการคงคล้ายๆกันแหละนะ เสียงนี่ยังเจ็บคอไม่หายเพราะเมื่อคืนเนี่ยไปรวมตัวกันกับแฟนๆของลิเวอร์พูลครับในงานของ Adidas นะที่สยามพารากอน happy มากครับมีความสุขมากๆเป็น3แต้มใหญ่เป็นชัยชนะที่สำคัญครับแล้วมันก็เป็นการบ่งบอกอีกครั้งครับว่า character DNA ของผู้ชนะเนี่ย มันอยู่ ในร่างกายของนักเตะลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่ารูปเกมเหนือกว่าขนาดนั้นไม่ใช่ว่ารูปเกมข่มได้ขนาดนั้นเพราะอาร์เซนอลของเขาก็มีดีครับสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมสร้างความอึดอัดให้กับลิเวอร์พูลเยอะแยะมากมายมหาศาล แต่เมื่อถึงโอกาสที่ต้องตัดสินที่ต้องสร้างความแตกต่าง นี่แหละครับคือจุดที่ลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าอาร์เซนอลในเกมนัดนี้ หลังจากจบเกมครับอาร์เน ส สล็อตก็ชื่นชมแน่นอนครับ เป็นการรักษาคลีนชีตแรก ในซีซั่นนี้ครับในเกมพรีเมียร์ลีกครับที่ทำได้แล้วมันเกิดขึ้นในเกมใหญ่ด้วยแล้วก็ชื่นชมไปถึงโซโบสไลนั่นแหละครับว่า โอ้โหมืออาชีพมากๆครับ คุยกันอยู่นานนะว่าบทบาทในการเล่นแบ็คขวาเนี่ยบางทีมันต้องจำเป็นครับเพราะตอนนี้สถานการณ์เนี่ยฟริมปงก็เจ็บคอนเนอร์แบรดลีย์ก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาครับยังไม่อยากเร่งครับ โจโกเมสก็ เราก็เห็นครับว่าลงมาในช่วงท้ายเนี่ยสู้ได้อย่างเต็มสูบจริงๆครับแต่ว่าถ้ายืนระยะทั้งเกมเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสล็อต กล่อมอยู่นานครับกล่อมให้โซโบนั้น เล่นแบ็คขวาจำเป็นใน2นัดหลังที่เราเห็นกันซึ่งโซโบก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆครับพลังงานเหลือล้นสุดๆมากๆหรือแม้ทั้งคนอื่นๆครับเขาก็ชื่นชมอย่างเช่นมิลอสเคอร์เคชครับที่สู้กับโนนี่มาดูเก้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแบบกัดฟันแล้วกัดฟันอีกต้องวิ่งไล่ต้องตามต้องบังต้องคอยสกัด คือแบบ รีดเหงื่อจนแบบหยาดสุดท้ายอ่ะนะฮะที่เคอร์เคชทำให้เห็นในเกมนี้ เรียกได้ว่า ได้ใจแฟนบอลนะกันครับได้ใจแฟนๆเดอะคอปทั้งหมดเลยเนี่ย สุดท้ายมันก็ เป็นการบ่งบอกแล้วครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า คุณจะต้องเจอด่านทดสอบแบบนี้เรื่อยๆในฐานะแชมป์เก่า ทุกคนหรือทุกทีมนะครับ พร้อมที่จะพยายามมากขึ้นกว่าเดิมครับในการเจอลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้น มันต้องพิสูจน์ตรงนี้แหละครับว่าคุณยกระดับไปมากแค่ไหน เมื่อถึงโอกาสที่มันสร้างความแตกต่างคุณทำได้จริงๆหรือเปล่า ซึ่งในช่วง3เกมแรกที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามองจากตัวเลขนะครับ ชนะรวด3นัด9คะแนนเต็มยึดจ่าฝูงแต่เราก็รู้แล้วครับว่ารายละเอียดเนี่ยมันต้องฝ่าฟันกันมาครับจากเกมแรก จู่ๆนำห่างโดนตีเสมอกลับมาได้ในการชนะบอร์นมัธเช่นเดียวกันครับในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลโดนอีกนะฮะสุดท้ายก็เอา ใช้ character ใช้ DNA ของผู้ชนะเนี่ยผ่านมาได้ แล้วก็มาถึงเกมนี้ครับ เริ่มมีการ control ที่ดีขึ้นเริ่มมีการ เล่นในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมโดยเฉพาะท้ายเกมเนี่ยที่เต็มไปด้วยความกดดันความอึดอัดเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ เอาแค่3เกมนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้บอกแล้วครับว่าฟอร์มมันเนียบเรียบหรูโอ้โหสุดยอดขนาดนั้น แต่ได้ผลลัพธ์ที่ตามต้องการครับแล้วก็ เป็นการยืนยันและยืนหยัดอีกครั้งครับว่านี่แหละ ถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์มันต้องเล่นแบบนี้ครับ ส่วนที่เหลืออนาคตอีกไกลมากๆครับยังเหลืออีก35เกมแล้วก็ยังมีช่วงพักเบรกเข้ามาอีกนะฮะกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติเราคงได้ลุยได้สู้กันต่อนะครับ ปิดท้ายในคลิปนี้ครับอาจจะต้องพูดถึงนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่า ประเด็นของอเล็กซานเดอร์ อิซัค เพราะว่านั่นเป็นข่าวดีแหละที่หลายๆคนรอคอยเป็นดีลมหากาพย์ที่ยื้อกันมาแบบนับเดือนนะฮะสุดท้าย เบ็ดเสร็จแล้วผมยึดจากพอล จอยส์ละกันครับ นักข่าวสายหงส์นะฮะแล้วก็อยู่ในสื่อในระดับ top tier อย่าง The Times นะครับ125 ล้านปอนด์ครับในการบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลที่เหลือก็เพียงแค่ตรวจร่างกายแล้วก็ เปิดตัวสัญญาอย่างเป็นทางการซึ่งมันจะเกิดขึ้นภายในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะปิดตลาดแน่นอนนะครับ ส่วนคนอื่นๆอย่างมาร์คเกอีนะฮะลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นต่อนะครับแต่ก็แนวโน้มอยู่ในสัญญาณเชิงบวกแล้วกันบอกแบบนี้ หลังจากจบเกม ได้3คะแนน ก้อนใหญ่ได้รับข่าวดีนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดโดยเฉพาะในรายของอเล็กซานเดอร์ อิซัคเนี่ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันครับจะได้คุยกับจ่าเม้งแบบเต็มๆครับว่าอิซัคเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างฝากติดตามแล้วกันครับแล้วก็ขอให้เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกๆคนนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับเกมนี้ครับในการที่เบียดเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับรวมถึง big deal ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในรายของอเล็กซานเดอร์ อิซัคคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและเดี๋ยวตามกดใจทุกเมนต์เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YakDD นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ